ทำบุญรอบเนี้ย คือ FC ทำบุญรอบนี้เนี่ยก็คือถวายพระน้อยมากนะคะ ที่จะได้แบบว่าทำบุญใหญ่ขนาดนี้ อันนี้คือทำบุญครั้งเดียวได้ถวายพระ320 องค์เลย บุญใหญ่มาก สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุย ชาแนลนะจ๊ะ พี่น้องคะ มื้อนี้มากินข้าวนำกันพี่น้องคะ มื้อนี้เป็นคนไทย ขอพูดไทยหนึ่งวันนะคะ ก็คือแบบว่าวันนี้เราจะมากินข้าวสวยแล้วก็น้ำพริกกุ้งจากคุณแม่ที่บางปะกงไหมหรืออยู่ที่ไหน วันนี้มีแกงหน่อไม้นะคะ ไข่ดาว ไข่ดาวนี่คือของโปรดเลยนะ เอาดีๆ ไข่ดาวคือของโปรดนิลุยเลยค่ะ
อร่อยไหม แม่ใส่ ไปปรุงหมูทอดไข่มา อร่อยไหม เป็นไง เจ็บขี้เจ็บคอลงเหรอ
อร่อยค่ะ
พอแล้วแค่โตะมีไว้
แฟนเพิ่นไปไสน้อ เพิ่นจั่งได้ใส่ผู้อื่นทอดให้
ทอดไข่เจียวมันต้องใส่แฟนเพิ่น ไข่ดาวใส่ลูกได้อยู่
เพราะว่าลูกทอดเป็นแต่ไข่ดาวบ่
หนูทอดไข่ดาวอร่อยนะ ไม่ไหม้
ไม่ไหม้หรือไม่ไหม้
บ่ไหม้ บ่ไหม้ แบบไม่ไหม้
ไข่ดาวตุงหนิง ลองซิมเบิ่งกันนะ ไข่ดาวตุงหนิง
ไม่งั้นให้ขอลูกหมูได้เหรอ หนูต้องกินข้าว ไม่งั้นหนูจะไม่หาย กินข้าว นี่ หนูก็ยังกิน กินด้วยกัน กินเรื่อยๆ เสียงแหบอยู่กิน
กับแกงหน่อไม้เลิศ น้องใครเปิดเสียงน้ำไว้คือโจกโจกแท้
เจ๊เยาคนไม่สวย คนมาสวยเปิดน้ำไว้
อร่อยค่ะ แซ่บคือเก่าพี่น้อง
妈呀，我小时候吃好。我妈。
พี่น้องบางคนถามหาว่าคึดฮอดต้อมน้อย คิดว่าสิบวชเลยแล้วล่ะคือพี่น้อง <laughs> มื้อนั้น คือคนงานที่ทำสวนน่ะ เพิ่นบ่สบาย พ่อก็เลยจ่มหา บ้านเฮาก็เลยไปว่าสิให้เพิ่นสึก บัดทีนี้ มื้อนี้เพิ่นก็ไปพุ้นเด้ สมุทรสาคร พระอาจารย์ให้พาไปปั๊มเหรียญซะก่อน บ่ฮู้ล่ะว่ามื้อใดเพิ่นจั่งสิได้สึก แต่ว่าวันที่ 2 นิลุยจะขึ้นวัดอยู่นะคะ เฮ็ดโรงทาน เดี๋ยวจะบอกบุญกับพี่น้องอยู่ มีโรงทาน สองหม่อง เพิ่นมาลงอุปโป ลงอุปโปคือหยัง ข้อยก็บ่ฮู้ แต่ว่าฮู้แต่ว่า พระเพิ่นมารวมโตกัน แต่ละวัดเพิ่นมารวมโตกัน คือพระครูเพิ่น พระครูเจ้าคณะตำบลของตำบลสางมิ่งเพิ่นก็มาขอบ้านกุดเสถียร ขอเพิ่นมาลงอุโปคือกันละ จะเป็นกาแฟ น้ำ แล้วก็น่าจะเป็นเอ็มร้อย แล้วก็แพ็คใส่ถุง หนึ่งถุงต่อหนึ่งองค์ เพิ่นก็สิเอาไปถวาย แต่ว่าเพิ่นขอมา 250 องค์ บานของอันนี้ก็สิเป็นสายวัดบ้าน สายวัดบ้าน คือเขาเอิ้นว่าสายหยัง สายธรรมยุตกับสายหยังฮึ ถ้าวัดป่านี่จะเป็นธรรมยุต สายวัดบ้านนี่จะเป็นสายหยังบ่ฮู้จักคือกันเนาะ เพิ่นจะฉันข้าวสองเทื่อ เพิ่นมาร่วมโตกัน บัดทีนี้สายวัดป่าก็คือวัดป่าด่านพระอินทร์ เพิ่นก็บอกว่าโรงทานก๋วยเตี๋ยว อันนั้นก็คือ 70 องค์นะคะ รวมทั้งเบิดก็สิเป็น 320 อุ้ย คือทำบุญรอบเนี้ย คือเอฟซีทำบุญรอบนี้เนี่ยก็คือถวายพระน้อยมากนะคะ ที่จะได้แบบว่าทำบุญใหญ่ขนาดนี้ อันนี้คือทำบุญครั้งเดียว ได้ถวายพระ 320 องค์เลย บุญใหญ่มาก นิลุยก็สิบอกบุญพี่น้องอยู่ พี่น้องก็ถามมาอยู่ว่ามื้อใดมื้อใดสิร่วมทำบุญ ทักแชทมากับพ้องกัน ก็เลยว่า วันที่ 2 เราทำ วันที่ 1 จะไปซื้อของ ก็น่าจะเป็นไม่เป็นวันที่ 31 ก็วันที่ 1 นี้แหละ ที่จะบอกบุญ ให้พี่น้องได้ร่วมทำบุญ จั่งจะแจ้งอีกเทื่อหนึ่งนะคะ บุญนี่บุญใหญ่ บุญนี้บุญใหญ่มาก ทำบุญครั้งเดียว ถวายพระ 320 รูป อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ อนุโมทนาบุญกับสายบุญทุกท่านนะคะ ผู้ใดอยากมีจิตศรัทธาอยากทำกะ เดี๋ยวนิลุยจั่งสิแจ้งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องนะคะ โอเคค่ะ